เอ้ย yo sup ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel BBQ Gamer นะครับ ในคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาเล่น Legend ตัวใหม่ที่ผมเปิดได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ Legend ตัวนั้นก็คือ Master Cat นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจากที่ผมเห็นรายละเอียดมันจะมีขึ้นมาว่า Master Cat เนี่ยเป็นอาจารย์ของปีเตอร์เลยนะสำหรับในคลิปนี้ผมได้มาแล้วก็ต้องเอาไปลองเล่นกันหน่อยนะครับ โดย Legend ตัวนี้นะครับผมมีเลเวลอยู่ที่ เลเวล สอง เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็มี rank อันดับเนี่ยอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับ สี่สิบสี่ เหรียญเท่านั้นเองนะฮะ เลเวลของผมนะครับอยู่ที่ rank Platinum นะฮะ เหรียญก็มีอยู่แค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม นะครับ แต่ว่าก็เปิดได้ Master Cat นะครับ ถามถึงความยากว่ามันเปิดได้ยากไหม ผมคิดว่ามันก็น่าจะยากอยู่นะ เพราะว่าจากที่ดูจากเปอร์เซ็นต์จากหีบสมบัติต่างๆนะฮะ มันมีอยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากเรามีกล่องเยอะๆนะครับ เปิดไปเปิดมาเราก็มีโอกาสที่จะได้ Legend เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะ บางคนก็ดวงดีเปิดไม่กี่กล่องเล่นมาไม่นานเท่าไหร่อ่ะเราก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยเล่นไปถึงระดับ rank สูงสุดลีกสูงสุดกันแล้ว แต่ว่า Legend ก็ยังได้ไม่ครบเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก trick เล็กน้อยในการให้เรามีโอกาสสุ่มได้ Legend มากกว่าเดิมนะครับผมนั่นก็คือทุกคนเห็นเพชรสีฟ้าๆเขียวๆแล้วใช่ไหมฮะ เพชรอันนี้นะครับเราสามารถได้จากกิจกรรมฟรีด้วยนะ โดยไม่ต้องเติมเงินนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ครับผมกุญแจคูณสองนะ ตอนนี้ผมได้เอาเพชรที่ว่าเนี่ยซื้อมานะครับ ยี่สิบ เพชรจะได้กุญแจสองร้อยนะฮะ ซึ่งมันจะโชว์กุญแจที่เรามีเหลืออยู่ด้วย ข้างบนเห็นไหมครับ คงเหลือ หกสิบห้า ดอกนะฮะ ตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นชนะในแมตช์หนึ่งเนี่ยสมมุติผมได้กุญแจปกติมา ยี่สิบ ดอกนะฮะ แล้วก็ผมซื้อกุญแจตรงนี้ไปอีก สองร้อย มันก็จะเอา สองร้อย เนี่ยฮะ ไปตัดออกนะครับ จากที่ผมได้ ยี่สิบ ดอกในตอนแรกมันก็จะคูณสองเป็น สี่สิบ ดอกนะฮะ ซึ่งมันจะมาตัดในเนี้ยอีก ยี่สิบ ดอก เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจยากก็ตัดมันทิ้งไปเลย เอาเป็นว่าการที่เราเอาเพชรมาซื้อกุญแจนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสที่เราจะได้กุญแจเพิ่มมากขึ้น และก็กุญแจตัวนี้เนี่ยก็สามารถไปแลกกล่องนะครับ ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ เราก็จะสามารถมีโอกาสในการเปิดได้ Legend ตัวใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น trick อย่างหนึ่งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปทดสอบ Master Cat กันดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะมี skill การโจมตีเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติก่อน ความเสียหายภาคพื้นดินนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ หน่วยนะ ถ้าเรากระโดดโจมตีก็จะเหลือ สองร้อยยี่สิบ นะครับ skill นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีภาคพื้นดินเนี่ย ความเสียหายจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะฮะ และเมื่อเรากระโดดใช้ skill นะครับ ความเสียหายก็จะเพิ่มเป็น สี่ร้อยสี่สิบ หน่วยนะฮะ ส่วน ultimate ครับ โคตรแรงเลยนะครับ ดูจากการโจมตีปกติแล้วก็ skill นะ มันเพิ่มมาอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อยสี่สิบ หน่วยเลยอะถ้าเปรียบเทียบความแรงนะครับแรงสูงสุดจากการโจมตีปกติและใช้ skill สี่ร้อยสี่สิบ หน่วยมันจะเพิ่มมาประมาณ สาม เท่ากว่าๆเลยนะฮะแต่ว่าคือเราต้องโจมตีศัตรูแล้วก็เก็บ stack ให้ได้ครบ สาม ครั้งนั่นเองเราถึงจะใช้ได้ถ้าเราโจมตีโดนบ่อยเนี่ย skill ultimate ก็จะมาบ่อยนะครับโอเคครับหลายๆคนก็คงจะได้ดูคลิปที่ผมสอน combo แต่ละตัวไปแล้วนะสำหรับ Master Cat เนี่ย combo ที่มันใช้ได้เนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกเลยก็จะมีอันนี้ฮะ กระโดดฟันหนึ่งฟันแล้วก็หนึ่งฟันประมาณนี้นะฮะถัดมาก็จะเป็นหนึ่งตีหนึ่งตีนะครับต่อมาก็จะเป็นหนึ่งตีแล้วก็ ulti นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นโดดตีหนึ่งแล้วก็ ulti นะฮะ โอเคหลักๆเลย combo มันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Master Cat เนี่ยแต่ว่าเราสามารถพลิกแพลงนะครับยังไงก็ต้องลองใช้กันดูเดี๋ยวผมลองไปเล่นในโหมดยึดดินแดนกันเลยดีกว่านะฮะได้มาแล้วก็ต้องลองเล่นกันหน่อยนะถ้าหากว่าเล่นไม่เก่งก็อย่าว่ากันนะ <laughs> เพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งได้ลองเล่นจริงๆนะครับ โอเคครับเรามาดู Master Cat ของเราหน่อย มันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับทีมผมมีดาวี่ Master Cat แล้วก็เรดนะครับ อ่ะเก็บของก่อนฮะ โอ้โหมันกระโดดมาเลย โอ้ย ยังไงเนี่ยกระโดดเข้ามาก่อน โอ้โหกระโดดเข้าไม่ถึงนะฮะ โดนมาสวนกลับตลอดเลยอะ เรดเราเพิ่งเข้าสนามมานะครับเมื่อกี้ผมโดนยำเละเลยอะ สับไปดีพวก สับไปดีพวกสับออกไปโหย ulti มาเลยแหละครับ ทำไมเขาได้ ulti เร็วจังเนี่ย ทีมผมแย่แล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ my god โอเคสวยครับ อ่ะโดนลุมอีกแล้วฮะ สับไปดีครับแล้วก็สับออกไปฮะ เฮ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ย โดดไปดีพวก สับไปดีพวกจัดไป โอ้โหปั่นมาเลยเหรอ ปั่นมาเลยพวก สับไปครับ นี่ อ่ะไปไหนพวกอ้าวหันมาต่อยเราเฉยเลยอะ จัดไปฮะ แล้วผมยังไม่ได้ใช้ ultimate เลยเนี่ยโอเค ultimate ได้แล้วฮะ มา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  อ่ะ สับ ulti ไปก่อนนะครับก่อนที่จะไม่ได้ใช้นะฮะเฮ้ยมันปั่น <laughs> ฟื้นมามันก็ปั่นผมเลยเหรอ เลือดเหลือนิดเดียวอยู่แล้วเนี่ยโอเค ลุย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะได้แล้วว่ะ โยนระเบิดไปดิยืนทำไรพวก ยืนงงอ่ะพวก โอ้โห แรงจริงๆครับ สับออกไปฮะ อ้าวไม่ทันครับไคเซอร์เนี่ยถ้ามันได้ใช้ ultimate แล้วเนี่ย skill มันแรงนะครับคือมันโดนเราโจมตีแต่ว่ามันไม่กระเด็นถอยหลังอะโอเคแพ้ไปก่อนอีกแล้ว <laughs> ในตาแรกประจำเลยเนี่ย ต่อกันอีกเกมนะครับ ตอนนี้ผมเล่นตอนกลางคืนแล้วนะกำลังจะนอนเลยเนี่ย ขอเหอะชนะเกมนี้นะครับผมจะได้หลับฝันดีนะ ขอละกันพวก เอาระเบิดก่อน เอาระเบิดไปก่อนพวกแล้วก็สับไปดิพวกเข้ามาละพวก นี่โอ้โหมันเข้าหลังผมว่ะ เฮ้ยมันลุมผมว่ะ สับไปดิโอ้โหอันติ โดนตัดเกมก่อนนะฮะอ้าวอ้าวโดดไปไหน <laughs> เรดเอ๋ยกระโดดไปไหนครับ จับระเบิดมา เอาระเบิดไปก่อน สับไปดิพวก สับมันตีไปฮะเข้ามาดิตายไม่รู้ตัวนะเว้ย อ่ะอ่ะอ่ะถอยก่อน อ่ะฮุกมาเหรอเฮ้ยมันเข้าข้างหลังผมอีกแล้วอ่ะ โดนดิโอ้โหมัน เล่นกันสองตัว นี่นั่นไงหายตัวอีกแล้วครับ ความโกงของเรสอยู่ตรงนี้นะฮะหายตัวแล้วก็มาตัดหญ้าใส่เราอ่ะ มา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 เอาไหมเอาไหม เรสไปไหนฮะเอ้ยไม่ใช่ดิฮุกตายครับ สับไปสับไป สับไปพวก สับไปดิพวก นี่กระโดดเข้ามาอย่างนี้สวยครับอ่าเข้ามาตายหมดฮะ จัดไปแล้วเลือดไปไหนหมด <laughs> ไม่ให้เลือดผมเลยเหรอ อ่ะโอเคครับ อีกตัวมันน่าจะหายตัวเองนะฮะนั่นไง ผมว่าแล้ว แล้วมันเอาระเบิดด้วยฮะ นี่จะตายอยู่แล้วก็ไปดิพวกไปไกลเลย จัดไป แล้วฮุกฮุกมาทำไรฮะ สับไปดิพวก อ้าวมันเข้าข้างหลังครับ โอ้โห skill ultimate ผมไม่ถึงนะฮะแล้วก็โดนเข้าหลังด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้สูสีอยู่เว้ย เก็บระเบิดก่อนพวก เอาแล้วมันวกกลับมาหาผมอะ จัดไปดิเก็บระเบิดก่อน อ่ะมันได้ระเบิดแล้วว่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ มันได้เนี่ย สับไปดีครับเข้ามา อ่ายึดพื้นที่แล้วโอ้โหมันหายตัวมา โอเคจัดไปฮะ อ่ะโดนยึดว่ะ สับไปดิครับสับไปดิ สับรัวๆเอ้ยนิดเดียวอ่ะเพื่อน เฮ้ยสโก เฮ้ยนิดเดียว โอ้แพ้อีกแล้ว ยังไงเนี่ยเฮ้ยผมไม่ชนะเลยว่ะแพ้ยังไงให้ติดต่อกันวะเนี่ยโอ้โหมันมีเลเวลหกด้วยอ่ะมาได้ไงวะเฮ้ยเลเวลหกมันจะมาสู้กับพวกเลเวลหนึ่งเลเวลสองยังไงวะเนี่ย มาขออีกสักเกมเกมนี้ผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะนอนแล้วเนี่ยขอชนะได้ป่ะสักเกมพอนะ จะได้มีกำลังใจในการเล่นหน่อยโยนระเบิดไป สับออกไป สับออกไปดิเป็ดน้อย อ้าวเป็ดน้อยดูนี่ครับจะแปลงร่างเหรอ สับไปดีครับฮุกเหลือตัวเดียว สับออกไหมฮะ จัดไปฮะเป็ดน้อยมาทำไมครับออกไป ไปไกลๆเลยเอาระเบิดมาด้วยฮะ โอเคเกมนี้สวยอยู่นะฮะ มีอาริสมาคอยช่วยเสริมทัพนะฮะ โดนระเบิดไปดีพวก สับไปดีอ้าว สวอนมันเข้ามาฮะ เฮ้ยมันแปลงร่างแล้วว่ะ จัดไปฮะ สับเลสออกไปฮะ นี่ ultimate ไปเฮ้ยอย่ามาข้างหลังนะเว้ย โอเคเลสมันตายฮะ สับไปดีครับเอาเลือดก่อนโอเค ทำไมชนะเร็วจังเลย บ่นจะชนะก็ชนะเร็วเกิน เอ็ม วี พี ไปดิ เฮ้ย เอ็ม วี พี เฉยด้วย โอ้โหยังไงวันนี้หลังจากที่โดนยำเละมาตลอดนะครับด้านนี้ก็ชนะกันไปหลับฝันดีกันแล้วนะครับคืนนี้อ่านี่ไงตอนนี้ผมชนะแล้วก็ผมได้กุญแจรวมทั้งหมดถ้ายังไม่คูณสองมันได้มาสามสิบห้านะฮะแต่ว่าคูณสองไปมันได้เป็นหกสิบเห็นไหมฮะมันน่าจะตัดตรงกุญแจ เอ็ม วี พี บวกห้าไปนะครับประมาณนี้เลยกุญแจคูณสองนะครับ นี่มันก็จะมาเพิ่มในกล่องกุญแจตรงนี้ครับกล่องสุ่ม legend แล้วก็ skill ให้เรานะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Master Cat ในเลเวลสองที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะยังเล่นไม่เก่งยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับคือตัวมันน่ะเก่งนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ step นิดนึงอ่ะการโจมตีมันโจมตีจะไม่เป็นชุดนะครับฟันดาบทีละครั้งนะฮะแต่ว่าการ cooldown ของ skill เนี่ยมัน cooldown แค่หนึ่งวินาทีนะครับคือมันจะใช้ combo ระหว่างการโจมตีปกติแล้วก็ skill นะฮะยังไงก็เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับผม
Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องไปฝึกเล่น Master Cat กันอีกเยอะเลยนะฮะอ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ คัด